สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่แกะบอกเลยนะคะว่าแกะที่นี่น่ารักมากๆแถมยังเชื่องมากๆเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศแบบดีสุดๆไปเลยถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นที่ไหนไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ดูสิดูสิทุกคน น้องอ่ะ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 
อาแกะเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องมีติดอะไรตรงหูด้วย มัน
อ่า
เชอรีนอ่ะลองจับน้องไหมจับน้องไหม
นี่ เราสามารถจับเขาได้อย่างนี้เลยครับแกะที่นี่คือเชื่องมากนะครับผม
เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสามคนนะคะ
ครับ
พี่โอน้องลิงเชอรีนโออินสตอรี่นะคะ
ครับผม
วันนี้นะเราอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
อืม <laughs> เราอยู่กันที่ไหนลูก
เราอยู่ที่ไหน เราอยู่กันที่เชียงรายนะคะ วันนี้นะคะ เราสามคนเนี่ยจะพาทุกคนไปดูน้องแกะน่ารักน่ารักบนเขานะคะ
อือฮึ ใช่ ครับผม
จะเห็นได้ว่าวิวข้างหลังของเราก็คือแบบเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน
สวยมากก็คือเขาข้างหลังเราสวยมากแล้วเราคือบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ที่ตรงเนี้ยที่เราอยู่คือที่ไหนนะ
อืมสวยมากนะคะ ค่ะ แม่สลวย
แม่สลวย
<laughs>
<laughs> โอเคก็คือที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองแล้วก็สถานที่เราจะไปดูพวกแกะเนี่ยคือจะเป็นที่
ค่ะ ที่ Akha Farm นะคะ
ชื่อว่า
อาข่าฟาร์ม
อืม
ก็จะมีน้องแกะนะคะทุกคนแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็คือแบบวิวเขาเลยเนาะ
อือหือ ใช่
ชอบไหมคะลูก
ใช่ไหม ชอบกะไปเดี๋ยวเราไปดูแกะกันดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าที่เนี่ยจะบรรยากาศดีขนาดไหนแล้วก็พวกน้องแกะจะน่ารักกันขนาดไหนไปกันเลยครับผม
อืม โอเค ไปกันเลย ก็ที่นี่นะคะ ทุกคนจะมีค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทส่วนเด็กน้อยนะคะ
อืมครับ
ก็คือฟรี
อืม
นะคะ แต่ว่าค่าเข้าหนึ่งร้อยเนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะใช่
อ้าวเหรอครับ
มันก็จะมีบอกว่าแบบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันได้น้ำอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าอยากได้น้ำอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นก็คือสามารถแอดเงินเพิ่มได้นะคะ
โอเค อืมนี่ที่ทุกคนเห็นแวบๆอยู่ไกลๆนู่นให้ดูบรรยากาศสวยมากนะครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราให้ดู
อ่ะ
เมื่อเราเดินเข้ามานะคะก็จะมีนี่เลยเป็นแบบโซนซุ้มเครื่องดื่มเนาะ
ครับ อืม ที่เป็น เครื่องดื่มอ่าก็พวกกาแฟน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ต่างๆครับผมแล้วก็จะมีพวกแกะนะครับเดินเต็มเลยแถวเนี้ยนะก็จะมีที่นั่งให้เราสำหรับทาน
ทานอาหาร
เครื่องดื่มทานอาหาร
มีอาหารด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีไอศครีมด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ อืมครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันก่อนว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวที่แน่ๆไปเลือกแลกเครื่องดื่มก่อน
โอเค
ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ดูนะครับเป็นยังไงครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ขนาดตอนนี้คือเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับผม อากาศยังดีมากเลย แต่ถ้ามาตอนเช้าๆน่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวพาไปดูพวกน้องแกะกันครับเชลีเห็นแกะยัง เห็นแกะยัง แกะอยู่ไหน นู่นเห็นไหมฮะ อยู่กันเป็นกลุ่มเลยครับแกะ ว้าว ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ที่นี่ก็จะอากาศดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพวกแกะนะครับ นี่ พอเรามาก็จะสัมผัสเจ้าแกะใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ อืม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนครับ ไปสัมผัสเจ้าแกะใกล้ๆ แกะที่นี่คือเชื่องมากนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เชอรี่ก็ไหมนี่แกะแกะแกะ แกะแพะแพะ ไหน นี่ นี่ทุกคนดูเจ้าแกะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ทุกคนเจ้าแกะอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้มากเนี่ยแม่แม่แม่จับได้ด้วย
ทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้ถืออาหารมาน้องวิ่งใส่ค่ะ
ยังลืมลืมบอกนะครับว่าอาหารแกะที่เราซื้อเราสามารถให้อาหารเขาได้นะครับ อันนี้คือ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นถ้วยละสามสิบบาท
สามสิบบาทใช่
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารกันเลย
แค่ถือน้องก็วิ่งใส่แล้วค่ะคือตกใจมากเมื่อกี้น้องแบบวิ่งมาจะกินเลยอ่ะ
<laughs> นี่
เราก็คือต้องให้กินอะเนาะน้องน่ารัก
นี่ ใช่ เราจะได้ใกล้ชิดกับน้องแกะอย่างนี้เลยครับอ่ะให้ทุกคน
อ่ะ
นี่นี่นี่มามามา นี่
ดูสิดูสิทุกคน น้องอ่ะ
อาแกะนี่อาแกะเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยืนยืนเออเอาให้อาหารแกะ เออ อาถือถือ
อืมนู่นนู่นไปนู่น เอ้ยมามีอยากถ่ายรูปจัง เชอรีนอ่ะลองจับน้องไหมจับน้องไหม
นี่ เราสามารถจับเขาได้อย่างนี้เลยครับแกะที่นี่คือเชื่องมากนะครับผม
เออ
อ่ะไปแล้ว
เชื่องแบบวิ่งใส่เลยนะคะทุกคน
ไปเราให้ ไปเราให้ตัวอื่นกันดีกว่า
นะคะทุกคนถ้าเราถือแค่กระบะอาหารมาให้น้องนะคะ น้องก็มาลุมแล้วอ่ะแล้วแบบตรงนี้จะจะจะบอกว่าแบบ วิวบรรยากาศน่าถ่ายรูปมากนะคะ ทุกคนคือแบบเห็นภูเขาด้วยแล้วก็น้องแกะเต็มไปหมดเลย น้องเชื่องมากๆค่ะทุกคน เชลินเป็นไงบ้างคะหมดแล้วอ่ะแป๊บเดียวน้องกินหมดเลยอ่ะ
หมดแล้ว คือได้จับสัมผัสแกะใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วเด็กแกะที่นี่น่ารักมากนี่
อืม เอ้ย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันสวยๆที่หลายๆมุมดีกว่า
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องมีติดอะไรตรงหูด้วย มันคือแท็กหรือเปล่า ใช่ไหม หมดแล้วค่ะลูก หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ อุ้ยน้องคือแบบเชื่องมากทุกคน ดูดิ อุ้ยอุ๊ยตกใจ ตกใจแร่ แกะแล้วไงคะ แกะแกะแล้วแกะแล้วไง
แกะแกะร้องไง
อะไรนะ
แกะร้องไงนะ
แกะแล้วไงนะ หมี โอเค แกะร้องหมีอ๋อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้องน่ารักมากๆเชื่องมากๆ
ครับผม
แค่เราถืออาหารมาน้องก็คือวิ่งมาหาแล้วเห็นไหมข้างหลัง
อืม นี่นี่เห็นไหม
มีบางตัวคืออยากจะเข้ากล้องกับเรานะเห็นไหม
<laughs>
แต่ว่าทุกคนก็ระวังด้วยนะสำหรับใครที่พาเด็กๆมานะก็ระวังน้องกระโจนใส่แต่ว่าที่เรายังไม่เจอน้องกระโจนใส่นะคะ
อือหือ
ทุกคนแต่ว่าก็อยากให้ระวังนะก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ
โอเค ครับ
อาข่าฟาร์มนะคะก็อยู่ที่แม่สลวย
ครับผม สลวยจังหวัดเชียงรายนะครับผม
นะคะจังหวัดเชียงรายนะคะ น้องน่ารัก
อืม
มากนะคะ
แล้วบรรยากาศเขาบอกว่าดีมากนะที่เนี่ย
เย็นลมเย็นเลย
อืมเย็น นี่ขนาด
นะคะ
เวลาตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงกว่านะเกือบบ่ายสามโมงแต่อากาศดีมากนะครับ
ใช่ไม่ร้อนเลย อืม
แล้วบรรยากาศคือเป็นธรรมชาติเป็นวิวภูเขาแล้วมีพวกน้องแกะเนี่ยให้เล่นนะครับผม
เออ ก็คือน้องแบบน่ารักมากๆนะคะก็แนะนำที่นี่เลยนะคะทุกคนก็วันนี้เราต้องขอตัวลาก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบา
อ่าฮะ ครับผม ครับ ครับ บ๊ายบายเชลินบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
ย บ๊ายบายนี่
ยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนนท์ก่อนด้วยบ๊ายบายจุ๊บส่งเลย โอเค
อืม ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ